นะคะเรามานะคะทำการเชื่อมต่อกันสำหรับครั้งแรกนะคะ ใครที่นะคะเพิ่งได้รับนะคะครั้งแรกนะคะ ง่ายมากเลยนะคะ เราก็แค่หยิบนะคะ หูฟังบลูทูธของเราออกมาก่อนก็ได้นะคะเราก็หยิบออกมาวางไว้ค่ะ เราก็กดการเชื่อมต่อแล้วก็กดบลูทูธกดเปิดบลูทูธของเราได้เลยค่ะ กดแตะค่ะ แล้วเราก็เลื่อนขึ้นด้านบนค่ะเห็นไหมคะ มันจะโชว์เลยว่า Econ AirPod ใช้มือแตะแบบนี้ค่ะนะคะ ใช้มือแตะแบบนี้แล้วเราก็ลองเลื่อนดูนี่เห็นไหมคะ มันจะเชื่อมต่อนะคะ มันจะเชื่อมต่อของมันได้โดยแบบรวดเร็วแล้วก็ทันใจมากรุ่นนี้นะคะ พอมันเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถดูหนังฟังเพลงได้ตามปกติเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะ โทรเสียงชัดเจน ฟังเพลงเสียงชัดเจนมาก แล้วก็รุ่นนี้เป็นรุ่นที่แนะนำมากๆเลยสำหรับคนที่แบบว่านะคะ อยากได้นะคะ หูฟังบลูทูธงานดีๆ เสียงดังๆ คุยแบบว่านะคะแจ่มๆนะคะ สามารถใช้ได้ทั้ง Android และ iPhone นะคะ เห็นไหมคะ การเชื่อมต่อง่ายนะคะ พี่ๆทุกท่านก็นะคะทำกันได้แบบสบายๆเลยนะคะ วันนี้ปุ๊กก็ฝากไว้ด้วย ส่วนสำหรับการที่เราใช้งานเสร็จแล้วเราก็เอาเสียบไว้ที่กล่องชาร์จนะคะ กล่องชาร์จตัวนี้จะทำการนะคะรีเซ็ตสัญญาณแล้วก็จะทำการชาร์จแบตให้เราด้วยแบบนี้นะคะ พอเราปิดฝากล่องเห็นไหมคะ มันก็จะตัดสัญญาณเลย และพอเราจะใช้งานครั้งต่อไปค่ะ เราเปิดค่ะ เราเปิดแบบนี้ค่ะนะคะ และเดี๋ยวบลูทูธนะคะเขาจะเชื่อมต่อเองโดยอัตโนมัติเห็นไหมคะ นะคะฉลาดมากนะคะ รุ่นนี้ก็นะคะฝากไว้ด้วยนะคะ การใช้งานง่ายแบตเตอรี่ใช้ ดูหนังฟังเพลงได้ยาวนานถึง 4 ชั่วโมง แล้วก็ตัวนี้นะคะ เสียงดังฟังชัดด้วยนะคะสำหรับ TWS Eco 01 ตัวนี้เป็นงานรุ่นใหม่จากแบรนด์ Energy ของเรานะคะ ซึ่งพัฒนาให้มันดีกว่าเดิมนะคะ ส่วนช่องตัวนี้ก็คือเป็นช่องเสียบชาร์จแบตนั่นเองนะคะ วันนี้ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับการเชื่อมต่อ และการเชื่อมต่อครั้งต่อไปนะ อย่าลืมนะคะ แค่เราเปิดฝาแบบนี้นะคะ แค่เราเปิดฝาแบบนี้เอง และเดี๋ยวเขาจะเชื่อมต่อให้เราเองอัตโนมัตินะคะ นี่นะคะ ตัวนี้เห็นไหมคะ เชื่อมต่อเองอัตโนมัติ แค่เราเปิดฝา พอเราปิดฝาปิ๊บ มันก็จะตัดสัญญาณนะจ๊ะนะคะนะคะฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ